สวัสดีครับ แก้วกล้าเจริญยนต์ครับ วันนี้พามารีวิวนะครับ Honda CB650F นะครับ คันนี้โครงขาว นะครับผม ปี 2016 นะครับ นะครับ ให้ชมเลยสวยๆนะครับผม นี่มีท่อมาด้วย นะครับ ดูเลยนะครับผม รถเยอะมากเลย สวยๆเลยครับผม พร้อมใช้เลยหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ผ่อนเบาๆครับ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ พร้อมใช้ไปเลยครับ นะครับ สตาร์ทให้ฟังนะครับ ไม่ดูเลขไมล์ไปเลยครับรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ นี่เสียงเพราะๆนะครับ เราเลยนะครับผม ออกรถใช้เงินเบื้องต้นนะครับ 13,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับพร้อมใช้ สอบถามได้นะครับแก้วกล้าเจริญยนต์นะครับผม ขอบคุณครับ